โอ้โหไม่ได้ดูช็อตเด็ด ว่าอยู่ใครวะ อุบาทนะตายด้วยนะตายเลยอ่ะไม่ได้ชุบเลย
โคตรเหี้ยเลย
ทำกันได้ลงคนอะไรใจร้ายใจดำจัง
ของอย่าเพิ่งเก็บ เราเก็บ
เออเออเดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้
น้ำตาไหลเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวโยน
ลึงจัดเพื่อนพี่อีเกินเลยดิ
เออ ไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่านึกว่าบอทตอนแรก
ตายโง่จะไหวกู
เอาอะไรดีวะ
โอเคด้วย
เอาโน่เอาเกาะไป
ครบละ โอเคโอเค thank you
สกูตบอร์ดเอาไหม
แล้วของ เอาเอาเอา โอ้ของแต่งปืนหายเกลี้ยงเลย my god
พี่เฟรมนั่นแหละเป็นคนออกไป
ใช่
หมด
เอาเอาให้หมดเลยของแต่งปืน
พูดสิไม่จริง เฮ้ย
โอเค โอเคในดีดีของมีเนี่ย
อืมเดี๋ยวฟาร์มต่อนะฮะ อุบาทมากไอ้น้ำหมู
จะโดดลง ยังเรื่องอยู่เลย
ไม่เคยพบเคยเจอ
จะโดดลงมารอแล้วหน้าริมเลย
โดนทับหัวตาย
โอ้โหใครตายหากว่านี้แล้ว
อืม อุตส่าห์เล่นลิฟต์อยู่
แล้วหน้าต่างนี่ทำมาเพื่ออะไรวะ
เออแม่งทำหน้าต่างมาเพื่ออะไรวะ ปีนออกไม่ได้
นี่ไงเพื่อนเนี้ย
เอ้าออกได้ไงวะเนี่ย
ยังออกได้ โอ้
เหมือนทำไม่เสร็จอะ
ก็ construction site อ่ะมันไม่เสร็จเรื่องปกติวะ
เออว่ะลืมมันก่อสร้างอยู่นี่ว่ะ
กำ โอ้
เออไปว่าผู้พัฒนาแล้วเนอะ
วัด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 เทียบยิง เป็นผิด
เก่งมากครับผมทุกคน
แค่วิ่งวิ่งเข้าใส่
ไปขี่รถเล่นแป๊บนึง
โอ้โหว่างจัด อยากให้เจอคนเหลือเกิน
เก็บระเบิดด้วยทุกคน
อัปเกรดอัปเกรด พี่อัปเกรด
อ้าวคนละสิบเหรอ โอ้ยไม่ถึง ไปเปล่าไปเปล่าเอา
ได้ยินว่าสายป่านสายป่าน
ยังอยู่ในวง
แล้วก็พี่โน่
เลย
พี่หนูพาขี่รถเหมือน
ชนพี่ทำไมเนี่ย
ไปไหนวะ
ได้ได้ไม่เป็นไร
โมโหอะไรนะชนพี่
เบรกรถมันไม่ดีพี่
แค้นเคืองอะไรหรือเปล่า มีอะไรในใจกันหรือเปล่า
ทำ ไหนไหนไหนรถอยู่ไหนวะ
รถอยู่ไหน
ไปไหนเนี่ย
ไม่รู้
ทำภารกิจใช่ไหมเมื่อกี้ที่ขับอะ
รอเพื่อนรอเพื่อน
ทำภารกิจปะ
ทำไม่เป็นอ่ะทำให้หน่อย
มันทำ
ใช่ใช่ทำอยู่ทำอยู่
ไม่พี่ทำครบแล้วไงใครจะทำภารกิจเราต้องไปที่ผู้หญิงก่อนนั้นนะแล้วกด
หนูหนู
ทำทำครับทำทำผมไม่ทำเลย
ยอมรับอะ
พี่อ่ะพี่รออยู่ตรงนี้แหละหนูมา
ไม่เคยทำสักอย่าง
มีรถตรงรถอีกคันหนึ่งจะไปเอานั่งได้สี่คน
เอาไปดิ
เฮ้ยจาก construction site มี
บอดบอด
มีมีคนอยู่ข้างบน
ให้มันชนกันเลย
ผมโยนมัดไปแล้วผมโยนมัดไปแล้วสี่ตัว
ได้มาจาก
รอเลย
นั่งได้สี่คนรถเนี่ย
พี่โน่หนูดูคันนี้
ไปนู้นนะไปนู้นนะ
อ้าว
เออ
อย่าง
ต้องงั้น
สวย
อันนี้รถ จี ที อาร์
เออสองสามปีเนี่ย
ร้อย
ปีนึงนะ
ถ้ามีสกรีนนะเท่เลย มันเขายังไม่ผลิตสกรีนหรือเปล่า รู้สึกเหมือนเริ่มเหมือนพับจีขึ้นเรื่อยๆแล้ว
เราจะเอาไอ้ดับ
เอ้าชน
อุ้ย
เฮ้ย
ก้อนหินมันไม่หลบอ่ะ ต้นไม้หลบ
ครับแล้วนี่มันเยอะอยู่ของมันดีๆนะ มันบอกให้มันหลบ
ไหนว่ามีอะไรไหมเอา
ตอนนี้หนูใช้ปืนอะไรอยู่
กดออกกลายเป็นเล็งปืนเฉย ครับเอาปืนอะไรดีวะทุกคน
กระสุนปืนน้อยมากจริง เอส เอ็ม จี กระสุนแทบจะไม่มีเลย
อืม
เจ้าอ่ะปืนมาผิด
จริงแม่ แต่งปืนคือ
อุ้ยเอาปืนมาผิดอัน
ใส่สูตรเล็งได้ไหมเนี่ย โหใส่สูตรเล็งก็ได้
เฮ้ยรถถังตกเนี่ยเหรอ
แป๊บนึงนะพี่เอ้ยหนูทำภารกิจเสร็จแล้ว พี่ขี่ไหม
เอาเลยไปเลย
หนูขับรถโหดอ่ะดิเราไปเอารถถังกัน
ป่าแล้ว
เอารถถังหายวะ พี่ติ๊กเลยพี่อยากไปไหน ไปเอารถถังกันปะ
เฮ้ยรถข้าง
มีรถมา
ระวังด้วย ใส่ใส่สอง หนีหนีดีกว่าหนีดีกว่า
เหนียวเหนียว
ไม่กล้ายุ่ง
เฮ้ยระดับเราแล้วอ่ะเราหนีเหรอ
ไปเลยไปเอาปืนก่อนก็ได้พี่เอารถถัง มีรถมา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  มีรถมายิงเลยยิงเลยยิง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 
พี่มีรถชนเรา
ยิงรถยิงรถ
โดนรถ
แกมาอ่านนักนะ
โดนรถทับตายเรียบร้อย
พี่เหรอ อ๋อ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
อะไรวะ
เอ้ยมันอยู่รถถัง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 นะ
โอเค ตามแล้วทราบแล้ว
อุ้ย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  ต้องไปแล้วต้องไปแล้ว
โอ้
เชี่ย
โอ้โหรถถังมาไงวะ
เอาไม่นะ
ผมไม่อยากบวกให้หนีบวกทำไม
ใครตายอัน
อ่าดูก็รู้อะ
โอ้โหรถถังรถถังรถถัง อ้าวเพิ่งรู้ล่ะ เอื้อ
งานงานยากแล้ว
รอกันแป๊บนึงรอกันแป๊บนึง
อือหือ
ดี
เดี๋ยวพี่แชมป์
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวรอพี่หายตัวได้ก่อนพี่ไปเก็บแท็กก่อน
โอเคโอเค วิ่งเก็บ
ไอ้เหี้ยมีตีมในนี้วะ
มา
ชิบหายแล้ว
โผล่เข้ามาจะรู้เรื่องรู้เรื่องอ่ะ อ๋ออยู่ต้นไม้อยู่ต้นไม้ เออเห็นต้นนั้นแหละ ต้องหดแล้ววิ่งไปเก็บรถแท็กอะ โอเคโอเค เก็บอีกอีกอันอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งของพี่เฟรมของพี่เฟรม
ถึงได้ไหม
เก็บเสร็จไปหลบบ้านข้างหน้าด้วย ว้าว my god มาแล้วพี่เฟรมเกิดตั้งบอกว่า
ชื่อ frame rate ที่เท่จริง แต่
อันตรายแล้วอะ
ยังไม่
จุดฟาร์มเริ่มน้อยลงอะ
แต่จะคืนจดหมายที่ที่ส่งขอบฟ้า
ยังไงก็ต้องต้องฟาร์มข้างหน้าเนี่ย เฮ้ยตีนตีนตีน
เฮ้ยมีคนนะ งั้นตรงเนี้ยที่ติ๊กนี่ นี่ด่านพับจีหรือเปล่าวะ
ก็ได้ด่านนี้คนอยากได้ด่านนี้มีปืนนะ
เคยมีตัวเยอะเลยตรงเนี้ย มาเก็บ airdrop อยู่
สู้ไม่ได้อะปืน ปืนถกโง่อยู่เลย
เฮ้ยโดนยิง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 
ปืนอยู่ไหนวะ โดนยิงโดนยิงเหมือนกัน โอ้โหโอ้ยควันควัน ป้อมปืนอะไรยังไม่กล้าวาง
มันตายยังวะ
ยังยังเยอะเลยโอ้โหเยอะเลยอย่าเพิ่งออกไปนะอยู่อยู่ในนี้ก่อนอยู่ในนี้ก่อนอยู่ในนี้ก่อนอยู่แถวนี้ก่อนอยู่แถวนี้ก่อนอยู่แถวนี้ก่อน
เพียบเลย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 
อย่าเพิ่งออกไปอย่าเพิ่งออกไป
โอ้โหไม่ต้องเพิ่งออกหรอกตายแล้ว
เยอะเลยเยอะเลย
ตายยาก
ยากว่ะ เรียบร้อยหนึ่งศพ
เหนื่อยแทนวะ
ย่องย่อง ย่องมาเอาปืนกับพี่ย่องมาเอาปืนกับพี่เอาปืนกับพี่ไป
เหนื่อยแทนคนพูด
ขอบคุณครับ
กระสุนเลย ย่องไว้ก่อนนะ ตีอยู่ด้านขวาตัวนึง รอมันเข้ามารอมันเข้ามา
เรามาบวกกันอย่างมันเลย
โอ้โหเฮียกระสุนมันมีกันกี่นัดวะเฮียยิงกันเลยนะมา
คลังแสงยกมาทั้งคลังแสง
ชิบหาย
เจ๋งมากตอนนี้
เปิดมาละมึงเอ้ย
เปิดมาตัวแตกอะ
อ้าวมัดตายแล้วเหรอ
ไปพร้อมพี่อ่ะ
อืมสู้ไม่ได้มันมามันมารอบทิศเลย พี่ไม่ตั้งป้อมปืนนะลอง
มันจะขึ้นสัญลักษณ์บนแผนที่ไหมอะ
ไม่รู้ดิ
ขึ้นขึ้น
อ๋อ
ขึ้นได้ไหมยังไม่กล้า รับ
มันไม่เข้ามานะมันอยู่ข้างบนเนี่ยมันอยู่บนหัวเนี่ย
เออไอ้เรื่อง
โอเค
มีการมองด้วยเฮ้ยโน่มี
ลงเลย
skin ปืนนี้ได้ไง
ไม่ไปหยิบมาไงเนี่ยแจกให้
อ๋อเก่งเก่งเก่ง
ครับ
อุ้ยโดนมังกรทับว่ะ
สวย
มังกรหรือจระเข้วะ นี่มีปิดทอง
เมาเกาะ เมาเกาะพี่เมาเกาะพี่เมาเกาะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันยิงสแกนมันยิงสแกน
เมาเกาะไปก่อน เดี๋ยวพี่ดูให้เดี๋ยวพี่ดูให้ปิดประตูก่อนเดี๋ยวพี่ดูให้
โอเคเอาแล้วแล้ว มันยิงสแกน
ปิดประตูก่อนโน่
เปิดเปิดไว้ดีกว่า
เปิดไว้เลย
ปิดประตูแล้วเติมเกาะ
ก่อก่อเต็มอยู่ก่อเต็มอยู่
เพื่อน
เจ็บอยู่นะ
โอเก็บไง
ไปวงบีบแล้วเราต้องเข้า
ลงไปแล้ว
อ้าวชิบหายโน่ ปีนปีนปีน
ปีนปีนช้ามาก
รอเลือดก่อนรอเลือดก่อน โอ้โห สู้เขา
โอเคแบบ
เนี่ย
เนี่ยนี่นี่
โอ้โหอะไรนั่นเฮ้ยมี perk นอนยิงเหรอ
มีมีมี เดี๋ยวมี
โอ้โหพี่แม่งเจ๋งว่ะ มีมีล่องหนแล้วแบบ
ที่โดดไม่ได้เลย
เข้าไปบวกอะครับ เอ้ยด้านหลัง แอบไว้แอบไว้
แห้งตาย
ให้เลือดเพิ่มก่อน
โอ้ยยังไม่เห็นมันอยู่ตรงนี้เหรอ ซ่า
สุดยอดสุดยอดได้ละ
มัวแต่ไปมองหลัง
รู้สึก รู้สึกเหนื่อยแทน
อืม
เข้าเข้านัวไปหมดเลยเว้ยมั่วไปหมดเลย
อืม
กิตตี้ก็ไม่รู้อะ
บวกบวกกันนึกว่าอยู่ตี้เดียวกันทั้งที